พรานเฒ่าที่เพิ่งจะตายจากไปด้วยโรคชราได้ทิ้งเมียที่ไว้ห่างกัน10 กว่าปีเอาไว้ให้เป็นม่ายไม่มีลูกมีหลานไว้ฝากผีฝากไข้แม้แต่คนเดียวยายสาจึงเป็นคนที่ชอบเก็บตัวไม่ชอบออกไปสุงสิงกับใครอาหารการกินก็ไม่ได้อดอยากด้วยการที่แกกินง่ายอยู่ง่ายมาทั้งชีวิตหัวเผือกหัวมันก็หาได้ง่ายๆรอบๆบ้านและชายป่าชาวบ้านจึงไม่ค่อยได้เห็นแกบ่อยนักในช่วงหลังๆเมื่อหมู่บ้านเกิดเรื่องราวหลายๆขึ้นมาทุกคนก็เลยมุ่งเน้นไปที่แกกันหมดเพราะว่าผัวของแกที่ตายไปนั่นเป็นผู้ที่แก่กล้าวิชาอาคมมากคนหนึ่งคิดว่ายายสายเองก็คงจะได้สืบทอดวิชาอาคมติดตัวมาอยู่บ้าง เมื่อมีการตายเกิดขึ้นแบบแปลกๆแกก็เป็นคนแรกๆที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทำเพราะตั้งแต่ผัวแกตายแกก็เปลี่ยนไปเหมือนคนละคนทำให้ยายสาแทบจะอยู่ไม่เป็นสุขเพราะถูกชาวบ้านคอยตอแยอยู่ทุกวันมีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าถูกฆ่าตายไป2 คนภายในสัปดาห์เดียวและร่างที่ตายนั่นก็ยังถูกกัดกินเนื้อหนังหายไปด้วยมีเพียงแค่อย่างเดียวที่จะทำแบบนี้ได้นั่นก็คือน่าจะเป็นเสือยายสาถูกกล่าวหาว่าเป็นสมิงแต่ก็ยังหาหลักฐานอะไรไม่ได้เพราะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีเสือเข้ามาหากินอยู่ในป่าแถบนี้มาก่อนแถมจุดที่ชาวบ้าน2 คนถูกฆ่าตายกลายเป็นเหยื่อก็อยู่ไม่ไกลจากเรือนของยายสาซึ่งอยู่ใกล้ๆกับชายป่ามากที่สุดจนเมื่อรายที่3ถูกฆ่าตายขึ้นมาอีกก็ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านจนไม่มีใครกล้าเข้าไปหาของป่าจะมีแค่พรานบางคนเท่านั้นที่ไม่กลัวเสือก็ยังเข้าป่าไปล่าสัตว์อยู่ตามเดิมแต่ก็ไม่มีใครจะพบเห็นหรือว่าเจอร่องรอยอะไรของเสือแม้แต่คนเดียวยายสาก็เลยถูกชาวบ้านพิพากษาว่าผิดไปก่อนเป็นคนแรกเพราะร่างของเหยื่อรายล่าสุดถูกลากมากัดกินอยู่ห่างจากเรือนของแกไปไม่ถึง20 วาก็เลยไม่มีใครเชื่อว่าจะไม่ใช่ฝีมือของแกแม้จะไม่มีใครยืนยันหรือว่าเห็นคาตาก็ตามชาวบ้านหลายคนเข้าไปปาหินใส่เรือนของแกแล้วก็ร้องตะโกนขับไล่ให้แกออกไปจากหมู่บ้านเสียหากว่ามีหลักฐานว่าเป็นฝีมือของแกก็คงไม่มีใครปล่อยให้แกมีชีวิตรอดไปไหนได้แน่ยายสาจึงจำเป็นต้องห่อผ้าห่อผ่อนพอที่จำเป็นหนีออกไปจากเรือนในช่วงเช้ามืดของวันรุ่งขึ้นเพราะไม่อยากจะอยู่ให้ชาวบ้านต้องมาเคลือบแคลงแหนงใจกับแกอีกว่าแกเป็นฆาตกรวิปริตฆ่าคนกินเนื้อหนังชาวบ้านตามที่ทุกคนนั้นคิดว่าเป็นสมิง แกสะพายห่อผ้าเดินหายเข้าป่าลึกไปเพราะไม่รู้ว่าจะไปไหน ญาติพี่น้องที่ไหนก็ไม่มีแม้แต่คนเดียวย่ำเดินไปเรื่อยเปื่อยอย่างไม่รู้จุดหมายเพราะว่าไม่เคยเข้าป่าลึกมาก่อนตั้งแต่เช้าไม่มีข้าวตกถึงท้องแม้แต่เม็ดเดียวแกก็เลยหมดเรี่ยวแรงเป็นลมล้มพับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่จนเมื่อรู้สึกตัวก็ได้เห็นว่ามีพระธุดงค์ชรารูปหนึ่งท่านมานั่งเข้าฌานสงบนิ่งอยู่ใกล้ๆเมื่อเห็นว่ายายสาแกตื่นขึ้นมาท่านก็เลยลืมตาคลายออกจากสมาธิถามไถ่หาใจความกันอยู่ครู่หนึ่งท่านก็ชี้ให้ยายสากินผลไม้กับน้ำผึ้งป่าที่ท่านเก็บหามาจากป่าแถวๆนั้นยายสาแกก็ก้มลงกราบหลวงตาก่อนจะกินน้ำผึ้งกับผลไม้ป่าจนอิ่มก็รู้สึกว่ามีพละกำลังวังชาเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าประหลาดเมื่อไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหลวงตาท่านก็เลยบอกให้ยายสาอยู่เสียในป่านี่เพื่อปฏิบัติธรรมเพราะเห็นว่าอายุอานามก็มากโขแล้วจะได้สะสมบุญบารมีเอาไว้เพื่อไปภพหน้าภูมิหน้าท่านได้พร่ำสอนและชี้นำยายสาจนสามารถนำไปปฏิบัติได้ด้วยตัวเองและได้ถ่ายทอดอาคมพุทธคุณให้ไปหลายอย่างเพื่อใช้ป้องกันตัวใช้ชีวิตอยู่ในผืนป่านั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแม้จะไม่อดอยากด้วยผลหมากรากไม้ที่หาได้ไม่ยากแต่สัตว์ป่าดุร้ายนั้นมีอยู่อย่างชุกชุมทุกพื้นที่ในผืนป่าไม่ทันจะได้สะสมบุญบารมีก็จะกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ป่าพวกนั้นซะก่อนแล้วท่านก็ธุดงค์จากไปปล่อยให้ยายสาอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นเอง แต่เรื่องข่าวคราวจากทางหมู่บ้านก็มาถึงตัวแกอีกเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมมีพรานเข้ามาพบเจอกับแกในผืนป่าลึกนั่นที่แกคิดว่าคงจะหนีออกมาไกลจากหมู่บ้านมากแล้วจนเกือบจะถูกฆ่าตายด้วยคมกระสุนปืนแต่แกก็สามารถหลบหลีกคมกระสุนรอดตายไปได้ด้วยอาคมที่มีทั้งจากพุทธคุณของหลวงตาและอาคมที่ผัวแกได้ถ่ายทอดเอาไว้ให้ เมื่อเห็นว่ากระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรยายสาได้พรานผู้นั้นก็หนีหัวซุกหัวซุนกลับไปเพราะมั่นใจว่ายายสานี่แหละคือเสือสมิงจริงๆทั้งที่ยายสาเองแกไม่เคยรู้ต้นสายปลายเหตุว่ามาจากไหนด้วยซ้ำเมื่อถึงคราวที่เภทภัยจะเข้ามาถึงตัวมีพรานอีกหลายคนก็เริ่มเข้ามาตามหาและล่าแกถึงกลางป่าจำเป็นที่แกจะต้องหนีหลบซ่อนตัวจากพรานพวกนั้นย้ายเข้าไปหาที่ใหม่ในป่าลึกเพื่อจะได้นั่งปฏิบัติธรรมต่อไปด้วยความสงบ แต่ด้วยความที่ไม่คุ้นเคยกับผืนป่าก็เลยยังวนเวียนอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเดิมของตนแม้จะยังไม่มีใครเข้ามาพบเจอกับแกแต่ก็เป็นโอกาสที่แกจะได้รู้ว่าใครทำให้แกต้องระหกระเหินกลายเป็นคนเร่ร่อนแบบนี้ช่วงสายๆขณะที่แกออกไปหาเก็บผลไม้ป่ามาไว้กินก็ไปเจอเข้ากับเสือลายพาดกรที่มันกำลังกัดฉีกร่างของเหยื่ออยู่พอดี และเหยื่อของมันนั่นก็คือคน และน่าจะเป็นพรานที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละแม้จะเห็นไม่ชัดเจนมากนักเมื่อเห็นว่ามันมีเสือเข้ามาฆ่าชาวบ้านตายและฉีกกินจริงๆก็เป็นโอกาสที่ยายสาจะได้พิสูจน์ว่าตัวเองไม่ใช่เสือสมิงตามที่ชาวบ้านได้กล่าวหาเอาไว้แกได้ใช้อาคมของผัวที่เข้มขังเพิ่มพูนมาได้ด้วยการฝึกจิตภาวนาพร่ำบ่นภาวนาอยู่ครู่หนึ่งก็ก้มลงคลานสี่เท้าร่างของแกก็ได้เปลี่ยนเป็นเสือสมิงได้ดังที่จิตปรารถนาพุ่งเข้าขับไล่ไอ้ลายพาดกรนั่นทันทีเพื่อให้หนีเข้าป่าลึกไปจะได้ไม่มีชาวบ้านต้องมาตกเป็นเหยื่อให้กับมันได้อีกกรงเล็บอันแหลมคมจากร่างเสือสมิงที่เกิดจากอาคมน่าจะกำลาบเสือป่าได้ไม่ยาก ร่างสมิงยายสาพุ่งเข้าไปตะปบเข้าที่หัวของมันสุดแรงแต่เหตุการณ์มันกลับไม่เป็นเช่นนั้นไอ้ลายนั่นมันไม่ได้ระคายผิวหรือมีบาดแผลจากกรงเล็บของนางเสือสมิงแต่อย่างใดมันหันขวับมาทางนางสมิงพร้อมกับกรงเล็บของมันที่พุ่งเข้าตะปบทันทีมันก็คงเข้าใจว่านางสมิงเป็นเสือป่าที่หลงเข้ามาเพื่อจะแย่งเอาเหยื่อไปกินทั้งคมเขี้ยวและกรงเล็บที่ต่างก็ไม่สามารถจะทำอะไรกันได้แม้จะพุ่งเข้าขย่ำปั้มฟัดกันอยู่ด้วยพละกำลังของอาคมอยู่คู่ใหญ่ๆต่างคนก็ต่างถึงได้รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นสมิงเช่นกันแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนางสมิงยายสานั่นรู้ได้ทันทีว่าคนผู้นี้เองที่ทำให้ชาวบ้านเข้าใจแกผิดแม้จะยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นใครและอีกฝ่ายก็ไม่อยากจะเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเองให้อีกฝ่ายรับรู้ทั้งสองจำต้องสู้กันจนตายไปข้างนอกจากพละกำลังก็คงจะมีอีกอย่างนั่นก็คืออาคมที่เข้มขลังถึงจะสามารถจัดการกับอีกฝ่ายนั่นได้การต่อสู้ห้ำหั่นกันอยู่คู่ใหญ่ๆต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจว่าจะจัดการกับอีกฝ่ายได้ไม่ยากทั้งสองถอยหลังออกมาไล่บริกรรมอาคมขลังของตัวเองอยู่ในใจครู่หนึ่งก็พุ่งกระโจนเข้าใส่กันอีกครั้งร่างสมิงยายสาขย่ำเข้าไปที่ลำคอของอีกฝ่ายได้ไม่ยากลากเอาร่างของมันที่กระเสือกกระสนดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อจะเอากลับไปที่หมู่บ้านเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเองอีกฝั่งก็ใช้พละกำลังดิ้นหลุดออกมาได้ถึงเป็นฝ่ายต้องเข้าขย่ำจัดการกับนางสมิงยายสาให้ได้โดยเร็วหากว่ามีพรานที่มีอาคมขลังคนใดคนหนึ่งเข้ามาพบเข้าอาจจะพลาดท่าต้องเผยตัวตนแถมจะเสียท่าถูกฆ่าตายไปด้วยมันค่อมร่างของสมิงยายสาเอาไว้ก่อนจะใช้คมเขี้ยวขย่ำเข้าไปที่ลำคอสุดแรงพร้อมกับสะบัดเหวี่ยงกระเด็นออกไปไกลเมื่อเห็นว่าร่างสมิงยายสาแน่นิ่งมันก็ร้องคำรามลั่นด้วยความสะใจ กะจะพุ่งเข้าไปขย่ำซ้ำให้ตายจะได้ไม่มีโอกาสหนีรอดไปได้ร่างสมิงยายสาเหมือนจะเสียท่าปล่อยให้มันขย่ำอยู่ฝ่ายเดียวแม้ว่ามันจะรู้ว่าคมเขี้ยวไม่สามารถทำอะไรร่างของยายสาได้ก็คิดว่ากระดูกกระเดี่ยวก็คงจะหักสะบั้นขาดใจตายไปเองแต่มันกลับคิดผิดเพราะว่าร่างสมิงของยายสาที่มันค่อมอยู่นั่นไม่ได้เป็นอะไรเลยแถมยังหัวเราะออกมาเสียงดังลั่นไอ้ลายเสือสมิงนั่นถึงกับต้องละคมเขี้ยวถอยห่างออกไปด้วยอาการแปลกใจยายสาแกถึงพูดเย้ยหยันว่ามีแค่นี้เองหรือที่จะจัดการกับข้าปล่อยให้แกทำให้ข้าเดือดร้อนมามากพอแล้วก่อนที่แกจะลุกขึ้นขยายร่างของตัวเองให้ใหญ่โตขนาดเท่าควายป่าสองตัว ทำเอาไอ้ลายเสือสมิงอีกฝ่ายตกใจถอยหลังกรูดแม้จะมีขนาดที่ใหญ่โตก็ยังมีความว่องไวจนมองไม่เห็นว่าพุ่งเข้าไปถึงตัวของไอ้ลายเสือสมิงนั่นแทบจะไม่ทันได้กระดิกตะปบกรงเล็บที่ใหญ่โตทับร่างของมันเอาไว้มันถึงกับตกใจตาเหลือกถลนกระเสือกกระสนดิ้นพล่านแต่ไม่สามารถจะหลุดลอดออกไปจากกรงเล็บที่ใหญ่โตนั่นได้คมเขี้ยวที่ยาวเฟื้อยขาวใสดังเพชรของนางสมิงยายสาก็ขย่ำฉีกเนื้อหนังที่ลำคอของมันที่ว่าเหนียวจนขาดสะบั้นมันแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดสุดชีวิตเลือดสดๆพุ่งทะลักออกมาจนแดงฉานไปหมดเสียงแหกปากร้องลั่นนั่นยายสาจำได้ว่านั่นมันเป็นเสียงของหมอผีเฒ่าในหมู่บ้านและมันก็เป็นคนในหมู่บ้านนี่เองที่จงใจทำให้แกถูกชาวบ้านเข้าใจผิดสมควรที่มันจะต้องถูกฆ่าตายบ้างแล้ว บาดแผลที่ลำคอทำให้มันเจ็บปวดทรมานจนต้องแหกปากร้องลั่นอยู่แบบนั้นเห็นว่ามันคงจะไม่มีทางรอดแล้วยายสาก็เลยถอยห่างออกจากร่างของมัน ร่างของแกก็ค่อยๆกลับคืนร่างมาเป็นยายสาดังเดิมไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันก็จ้องมองตาไม่กระพริบเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายนั่นเป็นยายสาร่างของมันก็ค่อยๆคืนร่างกลับมาเป็นหมอผีดังเดิมแต่ได้เพียงแค่ครึ่งร่างก็ขาดใจตายซะก่อนทั้งที่ดวงตาของมันยังจ้องยายสาอยู่แบบนั้น มันคงไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมาถูกคนที่มันทำให้เดือดร้อนฆ่าตายอย่างอนาถได้ง่ายๆในผืนป่าแบบนี้ยายสาทิ้งร่างครึ่งเสือครึ่งคนของหมอผีเฒ่าไสย์ดำนั่นเอาไว้กับร่างของเหยื่อที่มันฆ่าตายชาวบ้านจะได้เข้ามาเห็นชัดๆว่าใครฆ่าชาวบ้านตายกันแน่และคิดได้ว่าหากชาวบ้านพบว่าตนเองเป็นเสือสมิงก็คงจะไม่เอาตนเองไว้เช่นกันดีแล้วที่ไม่ได้ลากมันกลับเข้าไปในหมู่บ้านเมื่อมีเสียงฝีเท้าย่ำใกล้เข้ามาในป่าบริเวณนี้ยายสาจึงต้องเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นสมิงพุ่งกระโจนหายเข้าป่าลึกไป จากนี้ก็ไม่เคยมีใครได้พบเห็นกับแกอีกเลย